ก่อนจะพูดเรื่องอื่น ขอเชียร์ทีมนี้ก่อน พร้อมแล้ว ไปกันเลย ต่อให้เป็นกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่ง แต่ถ้าออกมาด้วยใจรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็ออกมาเถอะครับ มาร่วมกัน ทำให้เขารู้ว่า ยังมีกลุ่มคนที่พร้อมจะออกมาปกป้อง ซึ่งสถาบันหลักของชาติ ตามภาพนี้ นัดหมายกันที่เซ็นทรัลเวิลด์เวลา 13 นาฬิกาวันที่ 6 มีนาคม 2564 นะครับ ตามภาพนี้ได้เลยครับ
Oh, my dear, please.
เชียร์ให้ขนาดนี้แล้ว อย่าให้แพ้เขานะ อย่าให้แพ้ทีมนี้นะ ดูทีมนี้ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวไอ้ดู อย่าให้แพ้เขาอย่าให้อายเขานะเขาจัดโปรโมทมาหลายวันได้มา 20 คน ฉะนั้นเราต้องอย่าให้อายเขานะ รู้เรื่อง นอกเรื่องนิดหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งมาเรียกกูว่าลุง ลุงเฮียลุง ลุงบ้านพ่องลุงคิวก่อนลุงคิวเรียกกูว่ากระเทยเฒ่ากูจะไม่โกรธเลย รู้ไหม มึงดูคิ้วดูหน้า ดูปากดูนะ เรียกกูอีแก่อีกระเทยเฒ่ากูไม่โกรธสักคำมึงมาเรียกกูว่าลุงกูโกรธ ดูคิ้ว